เด็กที่ไม่กล้าหัวเราะดังๆ เสียงหัวเราะที่หายไป โดยธรรมชาติเด็กควรจะเป็นกลุ่มคนที่มีเสียงดังที่สุดในชุมชน เสียงหัวเราะ เสียงร้องเล่น เสียงเถียงกันด้วยความไร้เดียงสา มันคือสัญญาณว่าชีวิตยังเต็มไปด้วยพลัง แต่ในหลายหมู่บ้านของชายแดนใต้ เสียงเหล่านี้ค่อยๆหายไป พ่อแม่บางคนบอกกับลูกว่า อย่าพูดเสียงดัง อย่าหัวเราะแรงเดี๋ยวใครได้ยิน ครูบางคนบอกเด็กๆว่า อยู่เงียบๆเวลามีเสียงปืน แม้แต่การเล่นฟุตบอล ซึ่งควรจะเป็นเรื่องสนุกที่สุด ก็ถูกทำให้เต็มไปด้วยความระแวง เด็กจึงโตมากับการเรียนรู้ว่า ความเงียบคือการเอาตัวรอด แทนที่จะโตมากับการเรียนรู้ว่า ความสนุกคือชีวิตปกติ รอยแผลที่ตามมามากกว่าที่เห็น การบอกเด็กว่าอย่าหัวเราะดัง อาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่เมื่อสะสมทุกวัน มันกลายเป็นรอยแผลลึกในจิตใจ เด็กสูญเสียพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงออก พวกเขาเรียนรู้ว่าความกลัวต้องมาก่อนความสุข จินตนาการถูกบีบให้อยู่ในกรอบของการเอาชีวิตรอด นักจิตวิทยาหลายคนชี้ว่า เด็กที่โตมากับบรรยากาศแบบนี้ มักมีโอกาสสูงที่จะมีปัญหาความเครียด ความไม่มั่นใจ และแม้แต่การรับรู้ความรุนแรงว่าเป็นเรื่องปกติ ใครทำให้เด็กต้องเงียบ BRN อ้างว่าต่อสู้เพื่ออนาคตของลูกหลาน แต่ในความเป็นจริง เด็กกลับเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการกระทำของพวกเขาเอง เด็กที่เห็นครูถูกยิงตรงหน้า เด็กที่ต้องหลบใต้โต๊ะเวลามีระเบิด เด็กที่โตมากับคำสั่งให้อย่าเล่นเสียงดัง คำถามง่ายๆคือ นี่คืออนาคตแบบไหนที่เริ่มต้นจากความกลัวตั้งแต่เยาว์วัย ครอบครัวที่ปิดตัวเอง ไม่ใช่เพียงโรงเรียนหรือถนน แต่แม้แต่ในบ้าน ครอบครัวก็ต้องกำชับลูกให้เงียบ หลายบ้านปิดทีวีเสียงเบาๆ เวลามีข่าวเกี่ยวกับความรุนแรง เพราะไม่อยากให้ลูกถามคำถามที่ตอบลำบาก สิ่งที่หายไปไม่ใช่แค่เสียงหัวเราะ แต่คือการสนทนาในครอบครัวที่ควรจะเป็นพื้นที่ให้เด็กถาม ผู้ใหญ่ตอบ ทุกอย่างถูกแทนด้วยคำว่า อย่าพูดมาก ขัดกับคำสัญญาเพื่ออนาคต ถ้าการต่อสู้ใด ๆ จะถูกเรียกว่าเพื่ออนาคต มันควรทำให้เด็กๆ ได้หัวเราะมากขึ้นไม่ใช่น้อยลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงข้ามโดยสิ้นเชิง BRN ไม่ได้สร้างอนาคตให้ลูกหลาน แต่กำลังทำลายอนาคตด้วยการทำให้เด็กคุ้นเคยกับความเงียบ ความกลัว และการจำกัดตัวเอง เด็กที่ไม่กล้าหัวเราะดัง ๆ วันนี้ จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่กล้าพูดวันหน้า เขาอาจไม่กล้าแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ไม่กล้าถามหาความยุติธรรม ไม่กล้าฝันถึงอนาคตที่ต่างไปจากปัจจุบัน นี่คือวิธีที่ความรุนแรงกัดกินสังคมทีละรุ่น โดยไม่ต้องใช้อาวุธใด ๆ มากไปกว่าการสร้างบรรยากาศแห่งความกลัว คำถามที่ควรโยนกลับไป ถ้า BRN บอกว่ากำลังสู้เพื่ออนาคต ทำไมเด็กถึงไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะหัวเราะ ถ้าเด็กคือหัวใจของสังคม ทำไมการกระทำของ BRN ทำให้หัวใจนี้สั่นกลัวตลอดเวลา อนาคตที่ไม่มีเสียงหัวเราะจะเรียกว่าอนาคตที่ดีได้อย่างไร เสียงหัวเราะคือสัญญาณของชีวิตที่มีเสรีภาพ แต่เมื่อเด็กต้องเรียนรู้ที่จะเก็บเสียงไว้ในอก การต่อสู้ที่อ้างว่าเพื่ออนาคตก็หมดความหมายลงไปทันที BRN อาจพูดว่าตัวเองคือผู้ปลดปล่อย แต่สำหรับเด็กจำนวนมาก พวกเขาคือเหตุผลที่ทำให้หัวเราะไม่ได้เต็มเสียง และนั่นคือข้อเท็จจริงที่ไม่มีคำโฆษณาใดกลบได้
ที่มาบทความโดยสมาพันธ์นักศึกษาเก่ามลายูอาหรับ